Saab JAS 39 Gripen ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการพัฒนาอย่างล้ำสมัยจากประเทศสวีเดน ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่หลายประเทศกำลังจับตามอง ทั้งในด้านสมรรถนะราคาและความยืดหยุ่นในการใช้งานด้วยพื้นฐานการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว การบำรุงรักษาที่ง่ายและการใช้เทคโนโลยีล่าสุด Gripen กลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของเครื่องบินจากประเทศมหาอำนาจต่างๆ เช่น เอฟ สิบหก Rafale หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า ในหลายแง่มุม ในปี สองพันยี่สิบห้า Saab ได้ทำการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารและระบบเรดาร์ให้กับ Gripen ทำให้เครื่องบินลำนี้พร้อมสำหรับการรบในสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสงครามอากาศอากาศ สงครามอากาศพื้นหรือภารกิจลาดตระเวนการบูรณาการกับระบบรบสมัยใหม่ทำให้ Gripen สามารถสื่อสารกับหน่วยรบภาคพื้นดิน เรือรบหรือแม้แต่ดาวเทียมเพื่อประสานการรบอย่างมีประสิทธิภาพ Gripen ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ ที่ให้แรงขับสูงและสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมคสองโดยมีรัศมีปฏิบัติการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Gripen สามารถบินได้ไกลยิ่งขึ้นในภารกิจระยะไกล สิ่งที่น่าสนใจคือ Gripen ได้รับการออกแบบให้สามารถปฏิบัติการจากรันเวย์สั้น หรือแม้แต่ถนนหลวงซึ่งเหมาะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการรบแบบกองโจร ระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า เป็นหัวใจสำคัญในการอัปเกรด Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดยเรดาร์นี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งในอากาศบนพื้นดิน หรือแม้กระทั่งเป้าหมายที่มีการพรางตัวด้วยเทคโนโลยี stealth นอกจากนี้ยังสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และให้ข้อมูลที่แม่นยำสำหรับการยิงอาวุธนำวิถีต่างๆได้อย่างรวดเร็ว Saab ยังให้ความสำคัญกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare หรือ อี ดับเบิลยู เป็นอย่างมาก Gripen สองพันยี่สิบห้า มีระบบป้องกันตัวเองที่สามารถรบกวนคลื่นเรดาร์ของข้าศึก ปล่อยสัญญาณลวงหรือแม้แต่สกัดกั้นการโจมตีของขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างชาญฉลาด ทำให้ Gripen มีโอกาสรอดสูงแม้ในสภาพแวดล้อมที่อันตรายสูง ในด้านอาวุธ Gripen สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ไอ อาร์ ไอ เอส ที Meteor หรือ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางและไกลที่สามารถจัดการศัตรูจากระยะไกลได้ โดยไม่ต้องเผชิญหน้าตรงๆ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี เช่น จี บี ยู สิบสอง ปเว หรือขีปนาวุธโจมตีพื้นดิน อาร์ บี เอส สิบห้า และ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ได้อีกด้วย หนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือระบบ เอช เอ็ม ไอ Human Machine Interface ที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายนักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆผ่านหน้าจอสัมผัสและจอยสติ๊กโดยข้อมูลทั้งหมดจะถูกรวมไว้ที่หน้าจอ เอช ยู ดี Head Up Display และ เอช เอ็ม ดี Helmet Mount Display ซึ่งช่วยให้สามารถรับข้อมูลและสั่งการได้โดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย Saab ยังพัฒนา Gripen E ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ที่เข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบห้า ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในด้านการประหยัดน้ำมัน ความสามารถในการบรรทุกอาวุธเพิ่มขึ้น ระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลขั้นสูง และการป้องกันภัยคุกคามไซเบอร์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ทำให้เครื่องบินลำนี้พร้อมต่อสู้ในยุคของสงครามข้อมูล นอกจากนี้ Gripen ยังเป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนการใช้งานต่อชั่วโมงต่ำมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่อื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกันซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศถึงให้ความสนใจ เช่นบราซิล อินเดีย แอฟริกาใต้ และแม้แต่บางประเทศในยุโรปตะวันออก โดย Gripen ยังเป็นเครื่องบินที่สามารถปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการของแต่ละกองทัพ เช่นการติดตั้งระบบอาวุธภายในประเทศ หรือการรวมเข้ากับเครือข่ายป้องกันทางอากาศของแต่ละชาติ การออกแบบของ Gripen ยังให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษาง่าย โดยสามารถซ่อมแซมและเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักได้ภายในเวลาอันสั้น ด้วยทีมช่างจำนวนน้อยและไม่จำเป็นต้องใช้ฐานบินขนาดใหญ่ Gripen ยังสามารถเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็ว เช่นจากภารกิจสกัดกั้นทางอากาศไปเป็นภารกิจโจมตีภาคพื้นดินในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ในบริบทของภูมิภาคเอเชีย Gripen กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญของหลายประเทศ เนื่องจากสามารถปฏิบัติการได้ในพื้นที่แคบ อย่างภูเขาทะเลทรายหรือเขตป่าดิบชื้นนอกจากนี้ยังสามารถเผชิญกับสภาพอากาศหลากหลายรูปแบบ Gripen ยังได้รับความสนใจจากกองทัพอากาศไทยที่ใช้รุ่น C D อยู่และในอนาคตอาจพิจารณาอัปเกรดเป็นรุ่น E เพื่อเพิ่มความสามารถในการรบให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ความคล่องตัวของ Gripen ยังได้รับการยกย่องจากนักบินในระดับนานาชาติว่าเป็นเครื่องบินที่ควบคุมง่าย ตอบสนองรวดเร็วและสามารถพลิกสถานการณ์ได้ในพริบตา ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในสภาพการรบทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การที่เครื่องบินมีน้ำหนักเบาแต่มีแรงขับสูง ทำให้สามารถทำมุมเลี้ยวแคบได้โดยไม่สูญเสียความเร็ว และยังสามารถหลบหลีกขีปนาวุธด้วยการเคลื่อนไหวที่ว่องไว อีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญคือระบบ Data Link แบบเปิด ที่สามารถเชื่อมโยงกับเครือข่ายของประเทศพันธมิตรต่างๆ ทำให้การทำงานร่วมกันในพันธมิตรนาโต หรือระบบเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศระดับภูมิภาคมีความยืดหยุ่นสูง Gripen ยังสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องบินด้วยกันเองแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายพร้อมกันจากหลายทิศทาง ในโลกของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า Gripen สองพันยี่สิบห้า ยังรองรับการบูรณาการกับระบบอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี โดยสามารถสั่งการฝูงโดรนในภารกิจลาดตระเวนหรือโจมตีเป้าหมายในพื้นที่อันตรายได้จากในห้องนักบิน และมีแนวโน้มว่า Saab จะพัฒนา Gripen ให้สามารถทำหน้าที่คล้าย แม่เหล็กข้อมูล ที่ควบคุมระบบรบหลายมิติในอนาคต Gripen สองพั พันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบอีกลำหนึ่งเท่านั้น แต่มันคือตัวแทนของแนวคิด การรบแบบอัจฉริยะ ที่ผสานเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับการออกแบบทางวิศวกรรมการบินที่ล้ำหน้า มันคือเครื่องบินที่ถูกสร้างมาเพื่อตอบโต้ความขัดแย้งสมัยใหม่ที่ไม่ได้อาศัยแค่พละกำลัง แต่ต้องใช้ข้อมูลความเร็วและการประสานงานที่แม่นยำในทุกระดับ ในท้ายที่สุด Gripen ยังคงรักษาจุดยืนของตนในฐานะเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่คุ้มค่า คงทนและยืดหยุ่นที่สุดในโลกแห่งยุทธศาสตร์ทางอากาศยุคใหม่ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Saab ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าเทคโนโลยีจากประเทศเล็กๆ อย่างสวีเดนก็สามารถก้าวสู่ระดับโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี